โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ เกม Micro Gaming ลูกโทษเกมโปรดของเรานั่นเองท่านผู้ชมก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวันกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้มาหา big win กันนะท่านผู้ชมว่าวันนี้จะแจกดีหรือว่าจะโดนดูด อ่ะมา ช่วงนี้ขอ bet 100คือสูงสุดคือมันปรับเกมใหม่มันไม่ให้เล่น bet 200แล้วอะ รู้สึกว่ามันตันอยู่แค่นี้ท่านผู้ชม มาแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมถ้า big win มาได้เดี๋ยวมันก็มาไหวเอง เชิบ ขอซ้ำ โอเค เอ็งไปกลางสองข้าก็เล่นกลางไป แล้วก็ข้าก็เล่นที่เอ็งปัดไปโอ้โห ถือว่าเอ็งยังมาได้ดีอยู่ มาลองพรีเมียมดิ โอ้โหนึกว่าจะเข้ายาก <laughs> เล่นโหมดแดงมันจะรู้สึกยังไงวะ มันเข้าแต่ลูกแรกอะดิ เข้าลูกสองด้วย มันคงให้ยากอะ นั่นไง เข้า bet ละ100เชื่อเลย bet ละ100จะกว่าจะไปได้ถึง2 ล้านนะ โดนคุมกำเนิดอะ นั่นไงบอกละโดนคุมกำเนิดอะ อย่าคิดว่าจะได้แจ้งเกิดเลยถ้ามันไปที่18,000ได้ก็ถือว่าสุดแล้วนะ โอเคยังเข้าได้ท่านผู้ชมเราก็ลองเสี่ยงอะ เผื่อว่ามันได้นะ โอเค 5,000ได้ท่านผู้ชมขอ18,000 <laughs> มาเล่นโหมดหนักอะ เล่นโหมดหนักจะแจกได้อย่างไร เอาเลยข้าก็ไม่เคยโดนนั่นไง จะไปถึง18,000เอาให้ได้ก่อนเถอะ ไปให้ 72K ให้รอดอ่ะ ชึบ นี่ไงมันปัดแต่กลางโถ ปัดเก่งมากปัดเก่งแบบสุดยอด ไม่เหลือพื้นที่ให้เตะแล้วเนี่ย ปล่อยให้มั่ง ไม่ปล่อยเลยฮะเก็บทุกดอก ล่มทุกนัดเลย ชึบ โอเค ซ้ำไม่ได้เลย โอเค ซ้ำที่มัน หันพอเลยพอเลยเรา บ้าบอคอแตก โถไปเล่นโหมดแดง เอาโหมดเขียวนี้เอาให้รอดก่อนนะผู้ชม ชึบ โอ้แต่มันก็เตะยากจริงนะบางทีเกินไปเกินไปเลย ชึบ โอ้โหโดนสกัด508หลายรอบแล้วนะด่านเนี้ย วันนี้กะไม่ให้กำไรเลยมั้ง โอ้โหเอ็งใส่เสื้อสีเขียวเอ็งลืมตัวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เฮ้ยลืมตัวหรือเปล่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วอ่อนให้หน่อยก็ได้มั้ง นั่นไง โอ้โหใส่ชุด แล้วมันสุดใส่ชุดแล้วมันตึงปังงี้เหรอ ไอ้บ้า เกินไป ขอดอกสวยๆเอง ขอขึ้นหน่อย ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย กว่าจะได้เกิดมันก็คุมกำเนิดอยู่หลายรอบ ไม่เคยขึ้น 4,000 ไม่ค่อยได้ขึ้นละ 4,000 โดนแต่สกัดบอลแบบนี้เนี่ยนั่นไง ดูดกี่พันแล้ววะเนี่ย เราก็สายกดท่านผู้ชม กดอย่างเดียวกดไม่รู้แม็กเงินตัวเองไม่รู้อะไรละกดเท่านั้นน่ะ ขอให้ได้กำไรอ่ะแจ็คพอตมา big win แตกแน่นอนอ่ะ ขอเข้ามั่งสวยอยู่ อันนี้นี่ไงมันเข้าได้มันเข้าได้พอไป 1,000 ปุ๊บ เอ้ยไปพอไป 1,000 ปุ๊บไป 2,000 ไป2กันกลางโอเคเลยแล้วก็ปึ๊ดปึ๊ดโอ้โหแจ็คพอตแจ็คพอตละดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย ดอกสุดท้ายขอเล่น โอ้โห อุ้ย โอ้โห เจ็บจี๊ดหัวใจ เกือบ โอ้โหเกือบได้เกิดโดนคุมกำเนิดอ่ะคิดดู บ้าโบโคแตกคอหมูย่างก็เอาไม่อยู่แล้วมึงยม บ้าเอ้ย 11K ค่ะหายไปวะ หายไปหลังล้ำตาริน เตะก็ไม่เข้าเตะก็ยากซ้าย อ่ะซ้าย โอ้โหมึงสกัดเลยนะซ้าย โอเคซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย สูตรนี้ไม่ได้ซ้าย ขวาเป็นไงล่ะสูตรนี้ อ่ะซ้ายเราแตะขวานะซ้าย <laughs> แตะขวาก็โดนซ้าย ขวา <laughs> พูดสลับซ้าย ขวา โอ้ย เล่นสูตรนี้ไม่ได้ ซ้าย ขวา ซ้าย โอ้โห ไม่ต้องเล่นแล้วสูตรนี้ ซ้าย ขวา ซ้าย มีชั้นบน และมีชั้นล่าง เป็นไงล่ะ จบที่ชั้นล่าง โอเค ช่างเละ ปล่อยเลยนะคุณผู้ชม เมื่อกี้มันไม่รอดละ